งดงามจับใจ บรรยากาศพิธีหมั้น แก้มบุ๋ม พีท เจ้าสาวสวยหวานละมุนมาก ปลูกรักหวานจนสุกงอมในที่สุดก็ได้ฤกษ์ดี เริ่มต้นสถานะชีวิตคู่อย่างเป็นทางการสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดี แก้มบุ๋ม และแฟนหนุ่มนักธุรกิจ พีท โดยเช้าวันนี้ทั้งสองได้ควงแขนเข้าพิธีหมั้นตามประเพณีไทย ซึ่งมีญาติผู้ใหญ่รวมถึงเพื่อนพ้องคนสนิทจากในและนอกวงการ เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานอย่างล้นหลามสำหรับบรรยากาศภายในงาน ณ โรงแรมสยาม เคมปินสกีกรุงเทพ ถูกตกแต่งประดับประดาดอกไม้และข้าวของเครื่องใช้ในธีมสีขาวทองหรูหรา ซึ่งสาวแก้มบุ๋มปรากฏตัวในชุดไทย ทรงประยุกต์นุ่งห่มสดสีพีชฟัดสุดวิจิตรจากห้องเสื้อมิลันเวดดิ้งสตูดิโอ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระจกวิเศษจาก Traditional Tale เรื่องสโนไวท์ขณะที่เครื่องประดับงดงามจากสีทวี หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ